สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE PAYAKORN ช่องนี้จะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ถ้าชอบเรื่องของการดูดวงที่สั้นกระชับและเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นการทำนายจากลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนาของคุณสามารถเทียบจากวันเกิดก่อนได้ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นราศีธนู คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมโดยประมาณครับ ระยะการทำนายของคลิปนี้จะเป็นช่วงระยะเวลา สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ชาวธนู ดาวการงานโคจรร่วมกับดาวตัวแทนเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม ส่วนดาวการเงินก็โคจรในภพเรือนเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเช่นกัน จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาชาวธนู ติดตามได้ในคลิปครับ ก่อนจะเข้าคลิปการทำนาย ขอรบกวนคนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน THE PAYAKORN ขอบคุณครับ มาเริ่มที่ด้านการงาน ดาวตัวแทนเรื่องของการงานของชาวธนู โคจรในภพเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ ส่งผลให้การงานที่ทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ ธุรกิจประเภทกงสี ธุรกิจในครอบครัว รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงวัย จะอาหารเสริม ยาบำรุง ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการโคจรของมุมดาวครับ จะมียอดขายที่ดี งานจะแน่น งานจะเยอะ แต่ก็คุ้มเหนื่อยครับ เพราะผลตอบแทนจะคุ้มเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเติบโตในหน้าที่การงาน หรือการเติบโตในธุรกิจ ส่วนดาวที่จะมาโคจรร่วมด้วย จะมีดาวตัวแทนเรื่องของความสุขความสำเร็จ และดาวตัวแทนเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลให้ชาวธนูมีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่หวังไว้ ยิ่งเป็นงานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม ธุรกิจที่ร่วมหุ้นลงทุน จะได้รับความสมหวัง การงานจะมีการเติบโตในรอบเดือนนี้ครับ ส่วนดาวอีกดวงที่มาช่วยเหลือเติมความปังจะมีดาวเกต ดาวตัวแทนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาช่วยเหลือให้การงานมีความเฮงมากขึ้น ใครที่สายมูหรือสายบน ก็จะสมหวังในสิ่งที่ขอ ในช่วงเวลาที่โคจรร่วมกันกับดาวด้านการงานครับ ในส่วนของชาวธนูที่ยังเรียนอยู่ การเรียนอาจจะมีความน่าเบื่อสักหน่อย ไม่ค่อยสนุก หรือมักเจอวิชาที่ไม่ชอบ อาจารย์ที่สอนก็จะมีความหัวโบราณสักหน่อย แต่ถ้าเรียนไม่ทัน หรืออยากได้ตัวช่วยก็จะมีเพื่อนที่มาติวให้ได้ครับ ส่วนสายมูก็จะมีความสมหวังครับ ถ้ามีการสอบการแข่งขัน ก็ใช้ความมูเข้าสู้ได้ก็ไม่เลวนะครับ ในด้านการเงิน ดาวตัวแทนด้านการเงินของชาวธนูกำลังโคจรในภพเรือน เพื่อนฝูงสังคม การเงินในช่วงเดือนนี้ จะต้องอาศัยเพื่อนและแวดวงสังคมคนรู้จักในการมาช่วยให้การเงินมีความเติบโต ส่งผลให้การงานที่ทำเป็นทีมหรือธุรกิจที่ร่วมหุ้นลงทุน จะได้รับพลังที่ดีจากอิทธิพลของมุมดาว ทำให้การเงินจะดี มีเงินไหลเข้ามา การค้าจะได้กำไรดีครับ ส่วนดาวที่มาโคจรร่วมด้วยในช่วงเดือนนี้ จะมีดาวตัวแทนเรื่องของบริวาร ลูกน้อง การเฉลิมฉลอง และดาวอริ ส่งผลให้การเงินของชาวพิจิกในรอบเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการออกสังคม ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับเส้นสาย connection เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ชาวพิจิกมุ่งหวังไว้ ด้านความรัก ดาวตัวแทนเรื่องของความรักของชาวธนูกำลังโคจรในภพเรือนพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งผลให้ชาวธนูที่มีคู่มีแฟน ช่วงระยะเวลานี้แฟนของคุณจะขี้บ่น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในแง่ที่ดี แฟนของคุณจะพึ่งพาได้มากขึ้น และดูแลชาวธนูดีขึ้นครับ ส่วนดาวที่มาโคจรร่วมด้วยจะมีดาวตัวแทนเรื่องของความสุขความสำเร็จ ดาวตัวแทนเรื่องของเพื่อนฝูง ส่งผลให้ความรักของชาวพิจิกจะมีเรื่องของการสังสรรค์ปาร์ตี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะมีการไปออกสังคมกับแฟนก็เกิดขึ้นได้ครับ ส่วนคนที่โสดจะมีคนแนะนำให้รู้จักได้จากวงสังคมเพื่อนฝูง รู้จักกันผ่านคนรู้จัก และบุคลิกจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่า โตกว่าหรือมีฐานะทางสังคมและการงานที่ดีกว่าชาวธนู จะมีเข้ามาได้ในช่วงระยะเวลานี้ครับ โดยสรุปเป็นช่วงเดือนที่ชาวธนูจะต้องอาศัยแวดวงสังคม connection คนรู้จักในการเบิกทาง ทางด้านการเงินและการงาน ทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายด้านสังคมค่อนข้างสูง ก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เยอะจนเกินไปด้วยนะครับ ในบางท่านอาจจะมีเพื่อนมาขอหยิบยืมเงิน ก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวพันกัน ในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมที่มาทั้งในรูปแบบทั้งดีและร้าย ก็ต้องเลือกเพื่อนหรือ connection ให้ดีนะครับสำหรับชาวธนูในรอบเดือนนี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ใครที่อยากสมหวังทำอะไรแล้วรู้สึกว่ายากมักเจออุปสรรค ทางช่อง THE PAYAKORN มีตัวช่วยครับ เป็นตัวเสริม เป็นเหรียญเสริมดวง และเทียนล้างอาถรรพ์ทั้งล้างและเสริมครบครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถแอดมาถามได้ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ทุกกำลังใจสำคัญสำหรับเรามากครับ และสามารถติดตามคลิปการดูดวงได้ใหม่ในช่อง THE PAYAKORN ขอบคุณครับ